ใส่เน้นๆใส่หนักๆใส่แบบเทหน้าตักได้เลยครับในค่ำคืนนี้กับแนวทางดีๆที่ไม่ควรพลาดครับเอาละครับก็กล่าวทักทายครับสวัสดีพี่ๆที่รอติดตามด้วยละกันครับไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องในอาณาจักรครับหรือในครอบครัวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลงานวันนี้สดชื่นไหมเต็มเครื่องกันไหมครับสำหรับหน้าช่องเอาละครับหน้าช่องวันนี้ก็เลยได้ว่ามาเนี่ยเกือบครบเกือบเต็มกันเลยทีเดียวเจ็ดออเดอร์ด้วยกันครับเข้ามาเต็มๆเนี่ยถึงหกออเดอร์กันเลยทีเดียวครับหน้าช่องมาขนาดนี้ในอาณาจักรในครอบครัวเนี่ยจะสุดขนาดไหนต้องลองเข้ามาสัมผัสครับแนวทางดีๆครับที่ผมและพี่ๆเหล่าเซียนคัดไว้ให้เนี่ยกล้าการันตีได้เลยครับว่าสดชื่นกันเนี่ยทุกวันอย่างแน่นอนครับเอาละครับวันนี้ครับผมก็มากับสี่ออเดอร์หวานๆเหมือนเช่นเคยครับกับสองออเดอร์พิเศษใส่ใจในครับคืนนี้จะไปในทิศทางไหนบ้างครับก็ฝากข้อหัวใจครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันแล้วเข้ามาฟังในคลิปนี้ได้เลยครับออเดอร์ที่หนึ่งครับในค่ำคืนนี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับมองที่เจ้าบ้านอย่าง Nottingham Forest ได้เลยครับวันนี้ครับ Forest เนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับต่างจากทางของเฟรนอซี่วันนี้เสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับในการออกมารับบทเป็นทีมผู้เยือนคู่นี้ครับผลงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างกันเยอะครับแต่ถ้าวัดกันที่ชื่อชั้นหรือคุณภาพนักเตะครับต้องบอกว่าทางของฟอเรสเนี่ยยังดูดีกว่าไม่มากก็น้อยครับส่วนที่ผู้เยือนครับอย่างเฟรวาลซี่เนี่ยเรียกได้ว่าผลงานในช่วงเวลานี้ทำได้ไม่ค่อยดีครับยังหาชนะเนี่ยไม่ได้มาถึงห้านัดติดแล้วและวันนี้ครับเสียเปรียบในการออกมาเล่นนอกบ้านไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับเอาละครับถ้าดูจากผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางของฟอเรสครับยังดูดีกว่าส่วนเรื่องของกระแสครับหรือตลาดหลักทรัพย์สำหรับคู่นี้ผมมองว่าในการถูกปรับไหลขึ้นของฟอเรสเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับวันนี้มองไปที่ฟอเรสครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่สองครับมองสองมุมสองหน้าเลยเลยไม่มองที่มิดทิแลนด์ก็แดนเหนือครับสำหรับคู่นี้วันนี้ครับมิดทิแลนด์เนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดนโมซาเกียบครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานเนี่ยก็ไม่ถือว่าแตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ครับมิดทิแลนด์เนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานการเล่นในบ้านเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวครับเก็บชัยนะเนี่ยมามากกว่าห้านัดติดแล้วต่างจากทีมผู้เยือนครับอย่างทางของดินโมซาเกียบเนี่ยผลงานเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นครับวันนี้ถ้าดูจากผลงานมิดทิแลนด์ครับยังดูดีกว่าไม่มากก็น้อยส่วนเรื่องของกระแสครับหรือตลาดหลักทรัพย์วันนี้ที่ทางของมิดทิแลนด์ถูกปรับไหลขึ้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสูงเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างมิดทิแลนด์ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนและคู่นี้ครับถ้าเจาะลึกลงไปครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีการผลิตสกอร์เนี่ยกันค่อนข้างเยอะครับมีโอกาสครับที่จะทำประตูลงกันเนี่ยไปถึงแดนเหนือเนี่ยไม่น่ายากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มองไปที่แดนเหนือด้วยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่สามครับในค่ำคืนนี้เนี่ยมองที่ทีมผู้เยือนครับอย่างเฟเนบาเช่ได้เลยวันนี้ครับเฟเนบาเช่เนี่ยอาจจะเสียเปรียบที่เล่นนอกบ้านครับแต่ถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยผลงานเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับเรียกได้ว่าในการออกเล่นนอกบ้านของพวกเขา ยังไม่แพ้กันเลยครับมามากกว่า ห้า นัดติดแล้ว และเก็บชัยชนะครับได้ถึง สาม นัดติดแล้วครับในช่วงเวลานี้ต่างจากทีมเจ้าบ้านครับผลงานเนี่ยยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับในช่วงเวลานี้หลุดแพ้นะครับไปถึง สี่ นัดติดแล้วผลงานการเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานครับต้องบอกว่าเป็นทางของเฟเนบาเช่เนี่ยที่ยังดูดีกว่าไม่มากก็น้อยครับส่วนเรื่องของกระแสครับหรือตลาดหลักทรัพย์สำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองว่าในการปรับไหลขึ้นเนี่ยของเฟเนบาเช่เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับวันนี้มองที่ทีมผู้มาเยือนครับอย่างเฟเนบาเช่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดิร์ฟที่สี่ครับในค่ำคืนนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเลยเยอะเลยครับมองที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสได้เลยวันนี้ครับเรอัลเบติสเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านเนี่ยไม่ใช่งานง่ายของเฟเยนูร์ดอย่างแน่นอนครับและผลงานการเล่นในบ้านครับของเรอัลเบติสเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเก็บชัยชนะครับมาถึงสามนัดติดแล้วส่วนทางของเฟเยนูร์ดเองครับเรียกได้ว่าเพิ่งกลับมามีชนะครับหลังจากที่หาชนะเนี่ยไม่ได้มามากกว่าห้านัดติดแต่ถ้าเจาะลึกลงไปครับในการออกมาเล่นนอกบ้านของเฟเยนูร์ดเองเนี่ยเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยยังถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยสม่ำเสมอสักไหร่เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานเรอัลเบติสครับยังดูดีกว่าไม่มากก็น้อยส่วนเรื่องของกระแสหรือตลาดหลักทรัพย์วันนี้ครับที่มองไปทางของเรอัลเบติสเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับวันนี้มองไปที่เรอัลเบติสครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเดิมที่ห้าครับและที่หกพิเศษใส่ใจในค่ำคืนนี้ผมจะวางให้ในใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมส่วนพี่ๆคนไหนครับที่อยากได้คำอธิบายที่มากกว่านี้นะครับเข้ามาติดตามผมในไลฟ์ได้เลยครับส่วนพี่ๆคนไหนอาจจะยังไม่ว่างครับสามารถเข้ามาตามแนวทางดีๆครับในอาณาจักรในครอบครัวได้ครับเพียงปัดขวาครับใต้โปรไฟล์เท่านั้นเอาละครับก่อนจากกันไปเนี่ยพี่ๆคนไหนเนี่ยอาจจะมองหาแนวทางเพิ่มเติมที่มากกว่าหน้าช่องด้วยผมขอแนะนำเลยครับแนวทางดีๆที่ผมและพี่ๆเหล่าเซียนกล้าการันตีนะครับเพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นชุดอัลบั้มครับหรือจะเป็นแนวทางตลาดสดเนี่ยจัดให้แบบเต็มระบบกันอย่างแน่นอนครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ